ที่ใจกันต่อเลยนะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้ตัวตัวรถสตาร์ติกกับเพื่อนขลาประเมินเข้ามา Toyota Fortuner ค่ะเกียร์ สี่รถปี สิบแปดจุดแปด ออโต้ สี่ สองพันสี่ร้อยซีซีหมายเหตุตามแจ้งในบริการคุณลูกค้าตรวจสอบและพิจารณาได้เลยนะคะเรื่องค่าขนย้ายค่าใช้จ่ายตามแจ้งค่ะคุณลูกค้าวันนี้ขอเริ่มต้น ห้าแสน เปิดมายกมาเรียนเชิญหนึ่งท่านค่ะแสนสองพันราคาหน้าร้านห้าแสนสองพันสี่พันราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งท่าน
หกแสนขอบคุณมากเลยค่ะ
หกแสน
ขอบคุณมากๆนะคะไม่เจอนานเลยแบบนี้หกแสนบาทลูกค้าหน้าร้านนะคะหกแสนสองพันราคาเปลี่ยนเท่าไหร่คะ
เปลี่ยน เปลี่ยน
หกแสนสองขอบคุณค่ะอยากให้มาทุกวันเลยนะคะหกแสนสองมาแล้ว หกแสนสอง หกแสนสองหมื่นสองพันราคาออนไลน์แล้วค่ะซื้อต่อกฎหมายได้เลยนะคะโยนราคาอีกไหมหกแสนสองหมื่นสองพันสี่พันราคาหกพันราคาหน้าร้านหกแสนสองหมื่นหกพันราคาตอนนี้ได้มากกว่าในแข่งขันราคากันใหม่หกแสนสองหมื่นหกพันราคาหน้าร้านแล้วค่ะหกแสนสองหมื่นหกพันหกแสนสองหมื่นหกพันแปดพันราคาลายสามหมื่นไม่ให้สมัยขอบคุณค่ะหกแสนสามหมื่นราคาหน้าร้านค่ะหกแสนสามหมื่นหกแสนสามหมื่นนับหนึ่งหกแสนสามหมื่นนับสองหกแสนสามหมื่นสองพันราคาออนไลน์สองพันราคาตอนนี้สี่พันราคาหน้าร้านหกสามสี่สามหกราคาหน้าร้านค่ะหกแสนสามหมื่นหกพันแปดพันราคาออนไลน์หกแสนแปดลูกค้าออนไลน์หกแสนสี่หมื่นราคาออนไลน์หกแสนสี่หมื่นสองพันราคาหน้าร้านหกแสนสี่หมื่นสองพันหกแสนสี่หมื่นสองพันสองพันสี่พันกลับไปออนไลน์หกสี่สี่ลูกค้าออนไลน์หกแสนสี่หมื่นหกพันแปดพันราคาตอนนี้หกสิบแปดราคาหน้าร้านนะหกแสนสี่หมื่นแปดพันหกแสนสี่หมื่นแปดพันนับหนึ่งหกแสนห้าหมื่นออนไลน์แล้วค่ะหกแสนห้าหมื่นสองพันราคาหน้าร้านหกแสนห้าหมื่นสองพันหกแสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่งหกแสนห้าหมื่นสองพันสี่พันราคาออนไลน์หกแสนห้าหมื่นสี่พันหกพันราคาไปต่อหกแสนห้าหมื่นหกพันหกแสนห้าหมื่นแปดพันราคาหน้าร้านหกห้าแปดลูกค้าหน้าร้านซื้อต่อยกใหม่กดใหม่ได้เลยหกแสนห้าหมื่นแปดพันหกหมื่นราคาออนไลน์นะหกแสนหกหมื่นสองพันราคาหน้าร้านหกแสนหกหมื่นสองพันหกแสนหกหมื่นสี่พันหน้าร้านประมูลนะคะหกแสนหกหมื่นสี่พันหกแสนหกหมื่นหกพันกลับไปออนไลน์แล้วค่ะซื้อต่อยกใหม่แปดพันราคาหน้าร้านหกหกแปดลูกค้าหน้าร้านค่ะหกแสนหกหมื่นแปดพันหกแสนเจ็ดหมื่นออนไลน์ค่ะหกแสนเจ็ดหมื่นหกแสนเจ็ดหมื่นนับหนึ่ง
เปลี่ยน เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน นับหนึ่ง เปลี่ยน นับหนึ่ง เปลี่ยน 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 นับหนึ่ง
สองพันสี่พันหกพันราคาหน้าร้านหกเจ็ดหกลูกค้าหน้าร้านหกแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดพันกลับไปออนไลน์หกเจ็ดแปดลูกค้าออนไลน์นะหกแปดศูนย์ราคาหน้าร้านหกแสนแปดหมื่นหกแสนแปดหมื่นหกแสนแปดหมื่นนับหนึ่งหกแสนแปดหมื่นนับสองหกแสนแปดหมื่นบาทลูกค้าที่ลานประมูลอะไรซื้อต่อกดใหม่สองพันราคาสี่พันกลับมาหน้าร้านท่านเดิมเลยค่ะหกสี่หกแปดสี่ราคาตอนนี้หกแสนแปดหมื่นสี่พันหกแสนแปดหมื่นสี่พันนับหนึ่งหกพันราคาออนไลน์หกแปดหกลูกค้าออนไลน์ซื้อต่อยกใหม่อีกทีไหมคะหกแสนแปดหมื่นหกพันแปดพันราคาหน้าร้านหกแปดแปดลูกค้าหน้าร้านหกแสนแปดหมื่นแปดพันนับหนึ่งหกแสนแปดหมื่นเก้าหมื่นออนไลน์หกแสนเก้าหมื่นหกแสนเก้าหมื่นสองพันหน้าร้านหกแสนเก้าหมื่นสองพันนับหนึ่ง
เปลี่ยน นับหนึ่ง นับหนึ่ง เปลี่ยน นับหนึ่ง เปลี่ยน นับหนึ่ง
หกแสนเก้าหมื่นสองพันนับสองหกแสนเก้าหมื่นสองพันสองพันสี่พันราคาออนไลน์หกพันราคาหน้าร้านหกแสนเก้าหมื่นหกพันหกแสนเก้าหมื่นหกพันนับหนึ่งหกแสนเก้าหมื่นหกพันนับสองหกแสนเก้าหมื่นแปดพันราคาตอนนี้เจ็ดแสนหน้าร้านเจ็ดแสนบาทเจ็ดแสนบาทเจ็ดแสนบาทนับหนึ่งเจ็ดแสนบาทนับสองเจ็ดแสนบาทลูกค้าที่ลานประมูลอะไรซื้อต่อกดใหม่สองพันกลับไปออนไลน์หน้าร้านซื้อต่อยกใหม่ได้เลยเจ็ดแสนสองพันเจ็ดแสนสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสองพันนับสองเจ็ดแสนสองพันบาทลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลขสามศูนย์สามศูนย์ศูนย์ซื้อต่อยกใหม่กดใหม่อีกทีเจ็ดแสนสองพันบาทนับ
นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง สอง นับหนึ่ง สอง นับหนึ่ง นับสอง
สามขายค่ะ
เจ็ดแสนสองพันบาท หมายเลขสามศูนย์สามศูนย์ศูนย์สามศูนย์สามศูนย์ศูนย์ประมูลได้เจ็ดแสนสองพันบาท ขอบคุณค่ะ